ทักษิณ ชินวัตรกลับไทย เผยไม่เกี่ยวกับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี มาแล้วค่ะกับ Social Express รายการที่พร้อมจะสรุปทุกเรื่องราวดราม่าและทุกๆประเด็นร้อนในสังคม เพื่อที่จะให้คุณทุกคนไม่ต้องตกเทรนด์ในวันนี้พบกับดิฉันอัชราจ้อยจาดจากสำนักข่าว INN ค่ะ ความร้อนแรงของการเมืองในสัปดาห์นี้นะคะ คาดว่าจะเป็นไปอย่างเข้มข้นเลยค่ะ เพราะนอกจากในวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมา จะเป็นการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังมีประเด็นการเดินทางกลับประเทศไทยของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ชินวัตรด้วยค่ะ หลังจากที่ได้มีการเลื่อนจากกำหนดการเดิมก็คือวันที่ 10 สิงหาคมนะคะ โดยอ้างว่าแพทย์นัดตรวจสุขภาพค่ะ ซึ่งล่าสุดเองค่ะก็เดินทางกลับถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณนะคะ โดยมีครอบครัวค่ะบรรดาคนใกล้ชิด บรรดานักการเมืองต่างๆ รวมไปถึงมวลชนคนเสื้อแดงจากหลากหลายจังหวัดนะคะ เดินทางให้การต้อนรับค่ะในวันนี้ค่ะ Social Express นะคะก็เลยจะมาสรุปประเด็นที่คุณทักษิณเนี่ยเขาบอกว่าการเดินทางกลับบ้านในครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีค่ะ แต่ก่อนอื่นเช่นเคยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะคะ และถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปติดตามประเด็นนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ ทักษิณเดินทางกลับประเทศไทยในรอบ 17 ปี สำหรับการเดินทางกลับประเทศไทยของนายทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้นะคะ นับเป็นการเดินทางกลับบ้านในรอบ 17 ปีค่ะ ซึ่งทันทีที่เครื่องบินที่นายทักษิณโดยสารมานะคะ ถึงท่าอากาศยานดอนเมืองค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการคุมตัวนะคะ เดินทางออกมาทางประตูด้านหน้าค่ะ พร้อมด้วยนายพานทองแท้ นางสาวพินทองทา และนางสาวแพทองทาน ลูกชายแล้วก็ลูกสาวของนายทักษิณค่ะ จากนั้นนายทักษิณนะคะ ได้มีการก้มลงกราบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ก่อนที่จะมีการโบกมือทักทายสวัสดีมวลชนที่มารอให้การต้อนรับค่ะ และจากนั้นนะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมตัวนายทักษิณนะคะ ขึ้นรถค่ะเพื่อที่จะนำตัวไปดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ และล่าสุดนะคะผู้สื่อข่าวก็รายงานว่านายทักษิณอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำไมทักษิณกลับไทยในวันโหวตนายกรัฐมนตรี จากกรณีดังกล่าวค่ะก็ทำให้มีคอการเมืองหลายคนนะคะออกมาตั้งข้อสังเกตว่าทุกครั้งที่นายทักษิณเนี่ยประกาศกลับประเทศไทยนะคะก็มักจะไปอยู่ในช่วงของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีค่ะไม่ว่าจะเป็นวันที่ 10 สิงหาคมหรือวันที่ 22 สิงหาคมโดยทางด้านรองศาสตราจารย์ดร.ธนพรศรียากูลนายกสมาคมรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะได้วิเคราะห์ความเป็นไปได้ว่ากรณีที่นายทักษิณกลับไทยในวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นไปได้ว่านายเศรษฐาทวีสินอาจจะโหวตไม่ผ่านฉะนั้นคนที่จะตัดสินใจเปลี่ยนเป็นนางสาวแพทองธารได้ก็มีแต่นายทักษิณคนเดียวเท่านั้นค่ะนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่นายทักษิณเนี่ยเดินทางกลับมาค่ะขณะที่นายจตุพรพรหมพันธ์นะคะวิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนก็กล่าวถึงกรณีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีประกาศกลับไทย 22 สิงหาคมด้วยว่าส่วนตัวเห็นว่าเป็นกลยุทธ์ของนายทักษิณขณะที่กำลังเกิดวิกฤตศรัทธาการเมืองอย่างรุนแรงขณะที่บุตรสาวนางสาวแพทองธารต้องแบกรับในหลายๆเรื่องประกอบกับข่าวที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะคะไม่มีอะไรเบี่ยงเบนได้นอกจากข่าวการประกาศกลับบ้านของนายทักษิณเรื่องนี้คงต้องจับตาและติดตามต่อว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยนายทักษิณคิดอะไรอยู่กันแน่ ทักษิณยืนยันกลับไทยไม่เกี่ยวกับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี จากการวิเคราะห์ของคอการเมืองดังกล่าวนะคะทางด้านของนายทักษิณเองก็ได้ออกมายืนยันเลยค่ะว่าการกลับประเทศไทยในวันที่ 22 สิงหาคมของตนเองนั้นไม่ได้เกี่ยวกับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีค่ะเพราะว่าตนเองเนี่ยนะคะมีแพลนที่จะเดินทางกลับก่อนที่ประธานรัฐสภาจะกำหนดวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเสียอีกค่ะส่วนเหตุผลที่ตนเองเนี่ยเลือกเดินทางกลับในวันดังกล่าวก็เนื่องจากว่าบุคคลใกล้ชิดได้ไปดูฤกษ์งามยามดีค่ะให้เป็นวันที่ 22 สิงหาคมแม้ว่าตนจะไม่เชื่อแต่ว่าก็ไม่อยากที่จะไปขัดใจค่ะ อุ๊งอิ๊งเผยทักษิณไม่ใช่ตัวประกันทางการเมือง ทางด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรหรือว่าอุ๊งอิ๊งนะคะลูกสาวของนายทักษิณค่ะก็ออกมาบอกว่าการกลับบ้านของนายทักษิณในครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นของขวัญวันครบรอบวันเกิดอายุครบ 37 ปีของตนเองรวมไปถึงเป็นของขวัญของคนในครอบครัวด้วยค่ะพร้อมกับยืนยันด้วยค่ะว่านายทักษิณไม่ใช่ตัวประกันทางการเมืองค่ะ อย่างไรก็ตามภายหลังการรัฐประหารเมื่อปี 2549 นะคะนายทักษิณชินวัตรได้เดินทางกลับไทยเพียงแค่ครั้งเดียวค่ะและเมื่อปี 2549 นายทักษิณถูกดำเนินคดีถึง 8 คดีซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้นายทักษิณไม่สามารถกลับประเทศไทยได้โดยคดีความ 8 คดีนะคะก็แบ่งออกเป็นคดีที่ยังไม่สิ้นสุดมีทั้งหมด 3 คดีด้วยกันค่ะคดีแรกค่ะคดีทุจริตโครงการหวยบนดินแบบเลขท้าย 3 ตัว 2 ตัวของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยศาลพิพากษาว่านายทักษิณนั้นมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 จำคุก 2 ปีไม่รอลงอาญาค่ะ คดีที่ 2 นะคะ คดีสั่งการให้ธนาคาร Exim Bank อนุมัติเงินกู้สินเชื่อ 4,000 ล้านบาทแก่รัฐบาลสหภาพพม่า โดยศาลพิพากษาว่านายทักษิณนั้นมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 152 เดิม จำคุก 3 ปีไม่รอลงอาญาค่ะ และคดีที่ 3 ค่ะ เป็นคดีให้บุคคลอื่นถือหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนแทน โดยบริษัทชินคอร์ปนี้นะคะเป็นคู่สัญญาต่อหน่วยงานของรัฐ และเข้าไปมีส่วนได้เสียเพื่อประโยชน์ในกิจการโทรคมนาคม โดยศาลพิพากษาจำคุก 5 ปีไม่รอลงอาญาค่ะ ส่วนคดีที่เหลือค่ะ ก็จะแบ่งเป็นคดีที่หมดอายุความ คดีที่ถูกยกฟ้อง และคดีที่ถูกตีตกรวมทั้งหมด 5 คดีค่ะ โดยคดีที่หมดอายุความนะคะ มี 1 คดีค่ะ ก็คือคดีที่ทุจริตการจัดซื้อที่ดินย่านรัชดาภิเษกค่ะ ส่วนคดีที่ถูกยกฟ้องค่ะ แบ่งเป็น 2 คดีนะคะ ก็คือคดีที่ถูกกล่าวหาว่าสั่งการให้กระทรวงการคลังเข้าไปบริหารจัดการแผนฟื้นฟูกิจการ TPI อีกคดีค่ะ ก็คือคดีธนาคารกรุงไทยปล่อยกู้เครือกฤษดามหานครโดยทุจริตวงเงินกว่า 9,000 ล้านบาท ส่วนคดีที่ถูกตีตกมี 2 คดีค่ะ คือคดีกล่าวหาการอนุมัติสั่งซื้อเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ระหว่างปี 2545 ถึง 2547 และคดีทุจริตการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือว่า G2G ล็อต 2 จำนวน 8 สัญญาค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่นำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตาม แล้วก็คิดวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันค่ะว่า สุดท้ายแล้วการกลับมาของนายทักษิณนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีจริงๆหรือเปล่า สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นประเด็นนี้ได้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยค่ะ ส่วนใครที่อยากติดตามดราม่าร้อนประเด็นดังแบบที่ไม่ต้องตกเทรนไปกับ Social Express อีกแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งที่ YouTube ของ INNnews ค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดในทุกๆประเด็นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในตอนต่อๆไปค่ะ